สวัสดีครับเช้านี้ก็พบกับแนวทางหมากฮอสดีๆนะครับในการเดินแต้มอีปุ่มรับกับกองโจรนะครับในสองเกมแรก แล้วก็สองเกมหลังก็จะเป็นแนวทางการใช้หมากย่อสั้นนะครับพบกับแต้มมาตรฐานหรือว่าแต้มอื่นๆนะครับขอติดตามสวัสดีครับสวัสดีนะครับมาดูเกมที่หนึ่งนะครับ เป็นการบันทึกการแข่งขันหมากฮอสออนไลน์นะครับ ในเช้าวันที่ เช้าวันที่สิบหกเนาะสิบหก เดือนแปดสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับฝั่งเราเป็นฝั่งเดินก่อนนะคู่แข่ง หมากหงายเดินส่งห้าแต้มนะครับ เดินส่งห้าแต้มเราก็ขึ้นทรง เป็นญี่ปุ่มดีกว่านะครับเป็นญี่ปุ่มดูลองดูนะครับ เขาเป็นโจรซะงั้นนะครับ เขาเป็นโจรซะงั้น <coughs> ขึ้นมาเราก็ หลบออกไปก่อนนะครับ หลบออกไปเขาต่อตัดข้างเข้ามา เขาต่อตัดข้างเข้ามา แทรกไปก่อนเนาะเพื่อนำทางไป พาตัวเองไปเข้าฮอตนะครับ แทรกไปก่อนแทรกไปก่อน อ่า แล้วก็ ต่อตัดออกไปก่อนสิให้มัน ปูทางโล่งๆก่อนนะครับ อ่าเขาขึ้นมาตัวนี้ ยี่สิบสามสิบเก้านะครับ ทีนี้เราทำอะไรได้ไหมเอ่ยมีสองมีสามไหม ยังไม่มีนะครับยังไม่มีเรารอรอดักทางอยู่ ยังไม่มีสองมีสาม แต่ถ้าเราทำอย่างนี้อาจจะได้สามนะเดี๋ยวนะ อาจจะได้สามแล้วก็หลุดเข้าฮอตเลยทันทีนะครับ หลุดเข้าฮอตทันทีเลย ตัวนี้เขากินเข้ามา แล้วก็เหวี่ยงไปทางนี้แล้วก็หลุดไปตรงตาหมายเลขเจ็ด โอเคได้นะครับ ตัดสินใจ ตัดสินใจ หลุดไปตรงหมายเลขเจ็ดพอดีนะครับ เป็นการเร่งสปีดให้เราถึงจุดหมายเร็วขึ้นนะครับ แล้วก็เข้านี่เลยก็ได้ แค่นี้ก็ชนะแล้วนะครับ ทีนี้เราเราเดินหลังนะครับเราเดินหลังเกมที่สองเราเดินหลัง อ้าวเป็นโจรซะงั้นนะครับเป็นโจรก็ขึ้นไปนะครับ พบกองโจรนะครับเป็นแนวทางพอดีเลยคลิปวิดีโอชุดนี้พบกองโจรนะครับ ได้แนวทางพอดีเลย จริงๆวันนี้ตั้งใจมาเดินย่อย่อสั้นนะ เพราะว่าเมื่อคืนนี้ตอนไลฟ์สดแพ้นะครับ <laughs> แพ้ย่อสั้นนะครับแพ้ย่อสั้นไป มีผู้ผู้ติดตามผู้รู้จักนี่แหละเอามาเล่นนะครับพวกเขาเดินได้ดีมากนะครับเมื่อคืนใครที่ดูไลฟ์สด ทางด้าน ช่อง YouTube นะครับก็ ถือว่า ได้ชมไฮไลท์ไป ด้วยกันนะครับ ติดตามได้นะครับ การไลฟ์สด ไปครับ มาเลย แทรกเข้าไปนะครับแทรกเข้าไป ทีนี้มานี่ หลบออกมาก่อนปิดทางไว้ครับไม่ให้เขา ไม่ให้เขาโผล่เข้ามาได้ ไม่ให้เขาโผล่เข้ามานะครับ ตัวนี้ก็โดนสามนะครับโดนสามต่อเห็นเห็นเนาะ ตัวนี้น่าจะเห็นเห็นอยู่ คู่แข่งจะกินหรือเปล่าเท่านั้นแหละ <laughs> คู่แข่งจะกินหรือเปล่า นะครับ ไปครับ เราก็ไล่มา ไล่มา โอเคเราชนะไปสองเกมนะครับชนะไปสองเกมแล้ว สวัสดีครับมาดูเกมที่สามเกมที่สี่นะครับเกมที่สามเกมที่สี่ วันนี้กะว่ามาลองทดสอบหมากย่อสั้นดูนะครับหมากย่อสั้นดู นะครับหมากย่อสั้นเนาะ เมื่อคืนเล่นไป สนุกสนานกันเลยทีเดียวนะครับในไลฟ์สดนะครับ ในไลฟ์สดย่อสั้นย่อสั้นเดินก่อนนะครับ ลองเอาไปใช้ดูเนาะหากแพ้ก็ไม่ต้องเอาไปทำทำตามนะครับ <laughs> หากแพ้ก็ไม่ต้องเอาไปเลียนแบบ เอาไปในเฉพาะรูปแบบที่พอที่จะเดินได้ ขึ้นไปนะครับเราขึ้นไปก่อน เป็นของโจรนั่นแหละครับ ย่อสั้นส่วนใหญ่ก็จะแปลงเป็นของโจรเพราะว่ามันเป็นการเดินทรงทรงโจรอยู่แล้วครับ เขาเรียกทรงโจร สามสิบแปดนะครับ กินไปฝั่งโน้นนะครับกินฝั่งออกไป เดินขึ้นไปนะครับ ไปยึดพื้นที่ตรงกลางก่อน ขึ้นมาครับ อุดก่อนเนาะอุดก่อนนะครับ ขึ้นไปนะครับขึ้นไปขึ้นไป ย่อสั้นนะครับย่อสั้นย่อสั้น ขึ้นไป เกมที่สามนะครับ ขึ้นไป อืม ขึ้นไป เกมนี้เราน่าจะชนะแล้วนะ เขาเหลือตัวเดินตัวเดียวนะครับ เราก็ขึ้นไปตัวเดียวเหมือนกันเราก็เหลือตัวเดียว แต่เราได้เปรียบตรงเราว่าเราเรากักพอดีนะครับ ย่อสั้นนะครับเดี๋ยวเดินหลังก็ลองลองเดินย่อสั้นดูอีกครั้งหนึ่ง เขาเส้นให้กินเขาเส้นให้กินไปก็กินไปไม่มีปัญหาครับ ตัวนี้น่าจะแพ้แล้วแหละนะครับ ให้กินสองไป คู่แข่งน่าจะยอมแล้วนะครับ กินไป กินกลับมากินอุดพอดีชนะนะครับ หรืออีกเกมหนึ่งนะครับลองทดสอบหมากย่อสั้นดู เดินก่อนปุ๊บนะครับเราขึ้นไป ก็พุ่งขึ้นมา พุ่งขึ้นมาทีนี้เขาเป็นนี่เราก็เป็นย่อสั้นเหมือนเดิมนะครับ ออกทรงเหมือนห้าแต้มนะครับ ออกทรงเหมือนห้าแต้ม ตัวนี้เราต้องต่อนะเนี่ย เราต้องต่อขึ้นไป เราต้องต่อขึ้นไป ขึ้นไปครับ ตัวนี้เข้ามานี่เรา เบียดสิบ สิบสี่ก่อนนะครับเบียดสิบ สิบสี่ แปดสิบสองนะครับหลบมุมเข้าไปก่อนเดี๋ยวเขาจะมายิงสองยิงสามแถวๆนี้ เขาปล่อยให้กินกินคนละตัวนะครับ กินคนละตัวไป เราไปเข้าฮอตก่อนนะครับเราเข้าฮอตก่อน เขาปลดล็อกออกมาเราเข้าฮอตนะครับเขาน่าจะฆ่าฮอตเราแหละนะครับ สามเอ็ดยี่สิบเจ็ดแน่ๆ สามเอ็ดยี่สิบเจ็ดสามเอ็ดยี่สิบเจ็ดไป เราก็เข้ากินเข้ากินไหมเราไปกักก่อนดีกว่าเนาะเราไปกักก่อนดีกว่า อย่าให้เขาขึ้นมาได้ เข้ากินก็ได้นะครับจะเข้ากินใครที่จะเลือกเข้ากินก่อนก็ได้นะครับ จังหวะเมื่อสักครู่นี้ เขาน่าจะเดินยี่สิบ สิบหกเพื่อมาเข้าฮอต เราก็ไปนะครับเราก็ไป ยี่สิบสี่ ยี่สิบเจ็ด อ่า ยี่สิบเจ็ด สามสิบเอ็ดนะครับ น่าจะพอดีนะครับตัวนี้น่าจะพอดี จังหวะพอดีเป๊ะเลยครับ